คุณไตเริ่มแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปทำตะเกียงก็พังครับ หึ อะไรอ่ะ
ใน
อะไรอ่ะ ตะเกียงเจ้าพายุ
ใน ก็ มันเปิดไฟเลย
ตอนนี้ไตอยู่ในเต็นท์นะครับ อยู่ในเต็นท์นั่งหลบแดดอยู่ รอเครื่องดื่ม รอเครื่องดื่มเนาะ
ยังดู
ใช่ เราก็รอเนี่ย รอร้านกาแฟแบบแคมปิ้งกันครับ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่บรรยากาศเหมือนออกแคมป์เลย นะครับ เอาแก <laughs> ชอบเหลือเกินนะตะเกียง
ตะเกียง
ไม่เอาไม่เอาเล่น เขาตั้งไว้เฉยๆครับ เดี๋ยวแตกของเขา ไปนั่งหลบแดดก่อนดีกว่า ร้อนอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยว ใช่ แต่จะพาเดินเล่นนะวันนี้
มันมีมดกินด้วย
ใช่
มันมีมดกินด้วย
มีเมลเทนด้วยนะ
มันมีมดกินด้วย
ครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีหญ้า
มีหญ้านะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีนูน
มีเนินนะ ไหนเนินไหนเนิน บ่ะ พา พาไปดูหน่อยครับ ไตพาเดินทัวร์หน่อย เมื่อเช้าไตกินข้าวกับอะไรครับ
ฉันก็กับมือยกเนี่ย
กับ
ฉันก็
ไตกินไข่ป้อน
กับมือ
ไข่ป้อน หืม
อยากป้อนให้
ยายป้อนเหรอ แล้วใครไปซื้อให้
ป๊าป้าไปซื้อ
อ๋อ เมื่อเช้าไตตื่นกี่โมงครับ
บอกบอกหลับ
บอกบล็อกหลับ
บอก
บอกบล็อกหลับ
บอกหลับนะล่ะ
ไป บล็อกหลับในหญ้า นี่นะครับ บอกบล็อกหลับในหญ้า ไปอย่าใกล้นะ เดี๋ยวเขากัด ไป อย่าไปเดินเปียก เดินเข้ามานี่ เดี๋ยวตกคลอง <laughs> อากาศดีไหมครับ
ขายดี
เหรอ ลมแรงไหม
แรง
ลมแรงนะ ชอบไหม
ต่อ
วันนี้ยายกับแม่ไปไหน
แม่กับแม่ไปทำงาน
อ๋อ เลยเหลือแค่ไตกับป๊าป๊านะ
คือ แต่ กับ กับแม่กับป๊าป๊า
ใช่ ไปกับป๊าป๊าวันนี้ทำอะไรครับหืม
ใจป๊าป๊า กินข้าวเหนียว
อืมป๊ากินข้าวเหนียวเหรอ แล้วข้าวขาหมูใครกิน ใครกินข้าวขาหมู
ว่ากินข้าวกลางหมู
ป๊าป๊ากินข้าวขาหมูนะ อย่าเดินเข้าไปในหญ้าครับเถิบออกมาครับ
อืม
เออเดี๋ยวตกครับโอ้คุณลุงคุณลุง คุณลุงจ็อกกิ้งมา bye bye ด้วย bye bye ครับ <laughs>
ลุงต้องมา
ไตก็เดินออกกำลังกายครับ <laughs> ดูนก ไปดูนกดูนก โอเคทำมือโอเคด้วย
อืม อืม
โอเค
ป๊าป๊าถ่ายรูป
ใช่ ไม่ต้องสนใจใจก็ทำอย่างอื่นไป ได้ยินไหมรถอะไรรถอะไร เสียงรถอะไร เสียงรถอะไร
รถเต่า
<laughs> ไม่มีวันนี้ไม่มีรถเต่ารถเต่าเขาไม่ได้มาครับ
เต่าทำไมไม่มา
ใช่รถเต่าไม่ได้มา
เต่า ไม่มา
รถเต่าเขาไม่ได้มา มาเดินริมน้ำไหม
ตัวมาเดินริมน้ำ
หิวหรือยัง
ดูแล้ว
เพิ่งกินไปเองนะ หืม ไปเอาน้ำที่รถไหม บอกบอก
มีคนด้วย
มีขนด้วยแต่อย่าใกล้เขานะครับเดี๋ยวเขาตกใจกัด
เออหลุด
ได้ดูนี่เป็นร้านกาแฟ camping นะครับที่พาไตมาเสาร์อาทิตย์ อยู่ตรงนี้ร่มกว่านะช่วงนี้คนเยอะเมื่อก่อนคนไม่ค่อยมีเลยเนาะไตเนาะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ